ตอนนี้นะคะเราอยู่ Alicante แล้วนะคะนี่เราก็มาเดินเล่นนะคะเราก็มากินอาหารไทยกัน
สายช็อปสายกินนะคะ ต้องมาเดินที่ Explanada de España แล้วไปชมโบสถ์สวยๆกันนะคะที่ Basílica de Santa Maria ต่อด้วยชมวิวเมือง Alicante แบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะที่ Castillo de Santa Bárbara นะคะ ห้ามพลาดเลยคือกิน Paella แล้วก็กินชูโรสนะคะ แต่ปุ๊กมากินอาหารไทยเพราะว่าหายากนะคะ ใครอยากรู้ชูโรสที่สเปนนะคะ กรอบนอกนุ่มในแค่ไหนนะคะ ตามไปดูที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย โบสถ์นะคะจะตั้งอยู่ที่โอลด์ทาวน์เลยนะคะ หาง่ายมากๆ โบสถ์นี้มีความเก่าแก่มากนะคะ เพราะว่าสร้างระหว่างปีคศหนึ่งหกหนึ่งสามถึงหนึ่งหกหกสองเลย ถึงแล้วนะคะ จริงๆเราต้องโทรจองกับทางร้านก่อนนะคะ แต่โชคดีโต๊ะว่างพอดี
นี่เราสองคนสั่งชาไทยนะคะ นี่คนนี้ก็สั่งชาไทยเหมือนกัน
ร้านเขาตกแต่งน่ารักเลยนะคะ ดูสิมีร่ม แล้วก็นี่มีสถานีแม่กลอง
อร่อยมาก ชาไทยคือแบบ เหมือนกินที่ไทย ดีใจ ส้มตำปูปลาร้านัวๆค่ะค่ะ นี่สั่งไก่สเต็กมานะคะ ทอดมันปลาแล้วก็ต้มยำกุ้ง Oh my god ส้มตำปูปลาร้าทุกคน ตั้งแต่ปุ๊กมาสเปนไม่ได้กินส้มตำปูปลาร้าเลยน้ำลายแตกมากแม่ ปลาร้า ปลาร้าโอ้ที่รักกินด้วยเหรอ ไก่สเต๊ะนะคะ
กินได้
อืม ไก่สเต๊ะก็ดีนี่ทอดมันปลา อืม อืม happy ผัดไทยนะคะ
ขอไปโซยผัดไทยกับจกส้มตำก่อนนะคะทุกคน
Hello ตอนนี้เรากำลังจะไปกิน Paella กันค่ะ เมื่อกี้ไปร้านที่จะไปมา แต่ดันปิดชิดๆอยากไปร้านแบบว่าเหมือน original ของที่นี่ ที่แคว้น Valencia จะแบบว่าดัง Paella นะคะ เราก็เลยแบบมาแล้วต้องกิน
ช่วงประมาณหกโมงเย็นคนก็จะยังไม่ค่อยเยอะนะคะ สังเกตได้จากโต๊ะนะยังว่างอยู่ เพราะว่าคนสเปนนะคะ ชอบทานอาหารเย็นดึกมาก ประมาณแบบสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Appetizer มาแล้ว บอกสามีหมุนจานให้นิดนึงจะถ่ายนางก็หมุนให้ซะแบบโอ้ยเอ็นดู จานนี้เรียกว่า tortita de camarón นะคะ เป็นเหมือนแพนเค้กกุ้งหรือว่าเป็นทอดมันกุ้งบ้านเรานะคะ
ชิมกันเนี่ยแบบนี้ อืม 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 นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบสลัดนะคะ มีแบบใส่พวกปูอัดบางครั้งก็ใส่มันฝรั่งหรือไข่นะคะ โอ้ยลมแรงมากแม่ แล้วก็จะ ทำการ วึบแบบนี้เลย อืม
Paella มาแล้วข้าวผัดสเปนซีฟู้ดรวมของเรานะคะ ที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟมาแบบในกระทะยักษ์แบบนี้เลยนะกินมาก กลิ่นหอมมากก่อนทานก็บีบเลมอนลงไปแบบนี้นะคะ ในจานนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นกุ้งกำบอนนะคะ ส่วนด้านขวาจะเป็นสีกะลานะคะ คือจะออกแนว lobster นะคะ ก็คือจะมีเปลือกที่แข็งแล้วก็มีกล้ามนะ แต่เนื้อสำหรับปุ๊กนะ ปุ๊กว่ากำบอนอร่อยกว่า จะแบบเด้งๆหวานๆกว่า นี่เห็นไหมคะ นี่ตัวขวาคือสีกะลา ส่วนซ้ายคือกำบอนนะคะ ที่ปุ๊กชอบ
อืม อืม อืมอร่อย
Veremos, eso es. Lo vamos viendo por redes sociales. Me lo dicen, yo también estoy aquí todos los miércoles, pero va a ser la última.
เครื่อง คือซีฟู้ดจัดเต็ม มากใส่มาให้เยอะมาก นี่
Miércoles, la gente empieza a trabajar, evidentemente.
หอย
Volveremos el domingo, ya os avisaremos
อันนี้ไม่รู้เรียกว่าหอยอะไรอ่ะ แต่ปุ๊กชอบมาก
por las redes sociales, vamos, aquí por las redes.
ลืมไปแล้วชื่อ อะไร
อิ่มแล้วมาเดินเล่นริมชายหาดต่อนะคะ นี่แอบถ่ายหนุ่มสเปนเล่นบอลมาฝากทุกคนด้วย ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มนะคะ แต่ฟ้ายังสว่างเลย เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้ก็คือโต๊ะเต็มแล้วนะคะ ทุกร้าน เพราะว่าคนสเปนเขาทานดึกกัน วันนี้ปุ๊กไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ปุ๊กด้วยนะคะ เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ